3 2
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิตซู by JEve นะคะ วันนี้นะคะพีฟ จะมาพาไปดูอีกหนึ่งงานที่พีฟแต่งวันนี้เป็นไรอะเหมือนยังไม่ตื่นเลย ไปร้อนมากสู้ชีวิตไปนี่เลยลูกค้าที่อยากจะให้ดูแล้วก็อยากจะนำเสนออยากนำเหนอมากเลยนะคะคันนี้เห็นหน้าหล่อๆแบบนี้เหมือนจะติดชุดแต่งทั้งคันหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะอันนี้เนี่ยเป็นงาน custom อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยเห็นไหมมองด้านข้างแล้วสวยไหม อ่ะเป็นไง นี่ แล้วมองตรงๆสวยไหม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เอามากลับมาเรื่องรถก่อนเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะลูกค้าเห็นไหมเอ่ยหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะใส่ตัวอักษรไททันสปอร์ตสีดำเข้าไปแบบนี้นะคะเห็นไหมหรือจะเป็นสีแดงก็ได้นะ แบบไหนก็เข้าใช่จะเป็นดำหรือดำเงาหรือดำด้านได้เลยนะคะการันตีเลยว่าเข้านะคะเพราะว่ามีสูงเราหน้าหล่ออยู่แล้วถัดมาค่ะกระจังหน้านะคะดำแดงแบบนี้เลยนะคะเห็นไหม
โครเมียมก็ดี
คิ้วกันชนสีดำ แล้วก็สเกิร์ตหน้าข้างล่างเห็นไหมโอ้คุณเนอะงานคุณเนอะใครๆเอสปอร์ตี้เลยว่ะ ใช่หรือเปล่าวะ เอาใช่ใช่เอสปอร์ตนั่นแหละถูกต้องอ่ะมาด้านข้างมาด้านข้างมาต่อด้านข้างสักนิดนึงค่ะ ในแคมเปญในโปรโมชั่นก็คือเราก็จะมีล้อแม็กให้อยู่แล้วนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยที่ลูกค้าเลือกใส่ก็จะเป็นแม็ก rainbow นะคะ rainbow ตัวนี้เนี่ยมันดันมีข้างในเนี่ยที่เป็นสีดำแดงเห็นไหมข้างในดำแดงนี่เป็นงานแบบงาน limited นะ นานๆทีมาทีนะคะใครคว้าได้คว้านะคะใครคว้าไม่ทันก็รอรอบต่อไป <laughs> อันนี้เป็น rainbow นะคะเป็นก้านดำนะคะตัดขอบด้วยไทเทเห็นไหมแล้วก็ขอบนอกเป็นไทเทอันนี้เป็นงาน cosmic นะคะ เราจะไปกันไวสักนิดนึงนะคะเพราะว่าร้อนนะคะไม่ใช่อะไรนะคะตัวนี้ค่ะกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะมือเปิดเป็นสีดำนะคะ เห็นไหมสวยไหม เห็นไหม มาต่อ แต่สังเกตไหมเมื่อกี้มีสเกิร์ตหน้าแต่พอมาด้านข้างคือบ่มีสเกิร์ตเด้อจ้านี่ อันนี้เป็นงาน custom นะคะ สวยมากสวยมากแต่ถึงจะไม่มีสเกิร์ตรอบคันแต่เรามีแก๊ปหลังคาให้แบบนี้ นี่เห็นไหมสวยนะคะเห็นไหมให้ดูข้างหลัง มาให้ดูข้างหลังอีกสักนิดนึง ข้างหลังเราไม่ใส่สเกิร์ตเราใส่เป็นค้ำหลบป้ายให้นะคะอันนี้เป็นค้ำหลบป้ายสายฟ้านะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ค้ำสายฟ้าไม่ใช่ค้ำหลบป้ายสายฟ้า ถ้าค้ำหลบป้ายมันก็จะขึ้นไปเลย อันนี้ค้ำสายฟ้านะคะ แล้วเราก็มีท่อปลายด้ายให้แบบนี้เลยเห็นไหม นี่ ใครอยากรู้บ้างว่าโปรโมชั่นของคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ บอกเลยนะคะว่าไม่แพง แพงไหมเมย์
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพง ถ้าแพงเดี๋ยวเมย์จ่ายเงินเพิ่มให้
ไม่แพง ไม่ได้
ไม่ได้
ระดับพี่อีฟจัดให้ทั้งทีไม่มีคำว่าแพงแน่นอน
ใช่ ไม่มีคำว่าแพงนะคะ ลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวพี่อีฟ พาไปดูต่อในภายในกันสักนิดนึงดีกว่า ไป จริงๆ ลูกค้าอยากรู้แหละ แต่ไม่อยากบอกเฉยๆอ่ะ มา ภายในนะคะ นี่ เราเปลี่ยนจอให้แล้วนะคะ มีปีด้วยเห็นไหม2556อ่ะ ปี2565สิ นี่อ่ะ ปี เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคันนี้มีเครื่องเสียงนี่ นี่ เดี๋ยวพี่จะออกโปรโมชั่นใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ แต่งแบบนี้เลย แต่ไม่มีเครื่องเสียงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาที่พี่จะเปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แต่บอกเลยว่าไม่แพงนะคะ ไม่แพง ขนาดเราเปิดอะไรนะ เปิดในตัว ชุดเอสปอร์ตเนี่ยอยู่ที่ 59,000 เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ถึงแน่นอนนะคะ ไม่ถึงแน่นอนนะคะ อยู่ประมาณ ครึ่ง 50,000 ครึ่ง 50,000 เกินครึ่ง 50,000 มานิดๆนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับนี่เลยคันเร่งไฟฟ้านะคะ อย่างคันนี้ก็ติดเหมือนกันนะคะ ลูกค้าอยากจะบอกนิดนึงนะคะ ว่าตัวนี้ติดง่ายนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะคะ อันนี้เป็นของ Extreme นะคะ เห็นไหม Evo Extreme นะคะ อันนี้เนี่ยขายดีมาก ขายดีที่1ในไทยเลยนะคะ แถมราคาโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,990 บาท แล้วที่สำคัญนะคะ ซื้ออันเนี้ยได้อุดหนุนพี่อีฟเพราะว่าต้องมาซื้อกับพี่อีฟ อย่าไปซื้อคนอื่น เดี๋ยวพี่ติดตั้งให้ เดี๋ยวติดตั้งเองกับมือ นะคะ ตอนที่เขาให้เอาตัวอะไรนะ กล่องควบคุมอะเอาแปะเดี๋ยวพี่จะแปะให้เองกับมือ
ทำให้ดูเลยใช่ไหมว่ามันทำง่าย
นะคะ ใช่ติดมันต่อง่าย แล้วอันนี้เนี่ยผ่านระบบมือถือนะคะ แล้วก็ มีทั้งระบบ AI ด้วยนะคะ ใครนะคะที่อยากจะได้กล่องคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ติดต่อพีฟได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ฝากด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวพีฟจะเป็นลมแล้ว เดี๋ยวขอไปพักก่อน น่าจะมืด <laughs> ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ใช้ใส่รถให้ฟังเสียงหน่อยครับ
อ้าวไม่ไฟรถบาย